สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เรื่องราวในวันนี้นะครับผมเป็นหนึ่งในสิ่งที่ปวดหัวสำหรับหลายๆท่านนั่นก็คือ หนูกัดสายไฟนะครับ ผมไม่ได้มาบอกว่าวันนี้เราจะป้องกันหนูกัดสายไฟได้ไง รู้สึกว่าผมจะเคยทำคลิปไว้แล้วนะ แต่วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดหนูกัดสายไฟแล้วเนี่ย รถเพื่อนๆมีประกันชั้นหนึ่งเนี่ย สามารถเคลมได้หรือเปล่า หรือว่าเคลมไม่ได้ เราต้องไปเสียเงินเองในการซ่อมแซมเครื่องยนต์ของเราที่ว่าหนูมันไปกัดพวกสายไฟต่างๆในรถยนต์หรืออะไรประมาณนี้นะ เพื่อนๆคงอยากจะทราบไปแล้วว่าเราสามารถเคลมได้หรือเปล่า จะเป็นยังไงนั้นมาติดตามชมกันครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
ปัญหาเรื่องหนูกัดสายไฟรถผมคงไม่มีนะครับ ดูสิ รถผมมีอารักขาหลายตัวครับผม ไม่ต้องห่วงเรื่องหนูกัดสายไฟเลยนะ อ่ะ วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องหนูกัดสายไฟเครื่องยนต์แล้วเคลมประกันชั้นหนึ่งได้หรือไม่นะครับ โอเค คือโดยปกตินะครับ ถ้าเกิดรถยนต์เนี่ยจอดไว้เฉยๆใช่ไหม มันก็มีโอกาสที่หนูบุกเข้ามายังห้องเครื่องยนต์ได้นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายได้ โดยเฉพาะการกัดสายไฟต่างๆ แล้วแบบนี้นะครับ เราจะสามารถเคลมประกันได้หรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยหนูอ่ะมันจะชอบเหมือนกับว่ามาหาที่อุ่นๆใช่ไหม เวลาแบบอากาศเย็นๆหรืออากาศชื้นๆ ถ้าเกิดยิ่งรถจอดนานๆนะโหของชอบเลย ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมคอยหมั่นเปิดฝากระโปรงคอยเช็คหน่อยนะครับผมพวกตามแบบปลั๊กคอยต่างๆ หรือว่าพวกอย่างเงี้ย หลังแบตเตอรี่ ปกติแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่าของผมมันไม่มีละ ก็จะอยู่ อย่างเงี้ยอ่าคอยเช็คดูว่ามันโดนกัดหรือเปล่านู่นนี่นั่น หรือว่าคอยสังเกตพวกมันก็รอยเท้าสัตว์เล็กๆอะไรเงี้ยอ่ะมันจะดูได้ไม่ยากนะครับ
อ่ะย้อนกลับมาว่าถ้าเกิดโดน หนูกัดสายไฟแล้วจะสามารถเคลมประกันได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งหลายคนนะครับก็คงเคยประสบปัญหาถูกหนูกัดสายไฟในห้องเครื่องยนต์ ซึ่งก่อให้เกิดความผิดปกติตามมาอย่างเช่นสตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ติด ระบบไฟทำงานไม่สมบูรณ์เป็นต้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ เพราะช่างต้องเดินสายไฟที่เสียหายใหม่ทั้งหมด เพื่อให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติถูกไหมครับ ในกรณีนี้นะครับผมอาจจะสงสัยกันว่าหากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ถ้าเรามีประกันชั้นหนึ่งแล้วสามารถเคลมได้หรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับผมมีคำตอบมาให้นะคำตอบก็คือได้นะครับ เนื่องจากการถูกหนูกัดสายไฟเนี่ยจนได้รับความเสียหายนะครับ ถือเป็นอุบัติเหตุอย่างหนึ่ง ซึ่งไม่ได้จำกัดเฉพาะการเฉี่ยวชนเท่านั้น โดยเจ้าของนะครับอาจมีค่าเสียหายส่วนแรกหรือ excess charge นะครับ เนื่องจากเป็นอุบัติเหตุที่ไม่สามารถระบุคู่กรณีได้ แต่ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ว่าเราไม่ต้องควักเงินออกจากกระเป๋าซ่อมเองทั้งหมดอยู่ดีนะครับ เพราะมีประกันคอยช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ทั้งนี้นะครับผมในกรณีที่ต้องการเคลมประกันเนื่องจากถูกหนูกัดสายไฟนะ ก็ให้ถ่ายรูปรอยเท้าหนูและร่องรอยความเสียหายโดยรอบนะครับ และยังไม่ควรเช็ดออกจนกว่าเจ้าหน้าที่ประกันออกใบเคลมมาให้นะ จากนั้นนะครับจึงแจ้งบริษัทประกันเพื่อทำการเคลมต่อไปนะครับ ยังไงก็ดีนะครับผมหากรู้ตัวว่าจอดรถที่มีหนูชุกชุมเยอะนะครับ ก็ควรหาวิธีป้องกันไม่ให้หนูอยู่ในบริเวณนั้นจะดีที่สุดครับ อย่างรถผมเองนะ อย่างที่บอกดูสิ มีอารักขาเยอะไม่ต้องกลัวเรื่องหนูกัดสายไฟเลยนะครับผม โอเค เรื่องราวในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกัน
เป็นไงกันบ้างผมเรื่องราวในวันนี้ เพื่อนๆก็คงทราบแล้วนะครับว่าถ้าเกิดรถเพื่อนๆมีประกันชั้นหนึ่งสามารถเคลม เมื่อหนูกัดสายไฟได้แล้วนะครับ แต่อาจจะต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ หรือว่า excess charge นะครับผม แต่ก็เพื่อนๆก็ลองชั่งใจดูแล้วกันนะว่าถ้าเกิดเราไปซ่อมเองไปแก้ไขเองตามอู่หรือตามศูนย์บริการเนี่ยเขาคิดราคาเท่าไหร่ แล้วเราควักเงินเองออกมาเนี่ยมันจะคุ้มกับการที่ว่าเราไปเคลมประกัน แล้วก็เสียค่า excess charge หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันนะ แต่ยังไงก็ก่อนเคลมก็ลองสอบถามทางประกันที่เพื่อนๆทำดูก่อนแล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ